สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษไตรมาส 2 ปี 2567 และแนวโน้มปี 2567 ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษไตรมาส 2 ปี 2567 พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ 51.6 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ 29.1 สาขาบริการทางการเกษตรร้อยละ 16.0 สาขาป่าไม้ร้อยละ 2.2 และสาขาประมงร้อยละ 1.1 โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ 0.9 จากการขยายพื้นที่ปลูกยางพาราและเริ่มให้ผลผลิตได้ในปีนี้ ปริมาณน้ำเหมาะสมในช่วงมันสำปะหลังลงหัว และช่วงที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กำลังออกดอก ประกอบกับไม่มีการระบาดของศัตรูพืช และราคารับซื้ออยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ มันสำปะหลังเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.2 ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.6 และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.3 ในขณะที่ข้าวเหนียวนาปรังลดลงร้อยละ 0.7 ข้าวเจ้านาปรังลดลงร้อยละ 0.8 หอมแดงลดลงร้อยละ 1.9 และทุเรียนลดลงร้อยละ 5.7 เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด ปริมาณน้ำไม่เพียงพอในช่วงกำลังเจริญเติบโต และต้นทุนปัจจัยการผลิตที่ยังมีแนวโน้มสูงอย่างต่อเนื่อง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ 1.0 จากการสนับสนุนส่งเสริมและมาตรการของภาครัฐ รวมถึงความต้องการของตลาดที่มากขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.3 โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.1 และสุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.9 ในขณะที่ไข่ไก่ลดลงร้อยละ 0.1 และไก่เนื้อลดลงร้อยละ 0.3 เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด ส่งผลให้แม่ไก่ออกไข่ลดลง รวมถึงน้ำหนักไก่เนื้อไม่ได้มาตรฐานตามที่ผู้ประกอบการต้องการ ประกอบกับต้นทุนปัจจัยการผลิตที่ยังคงสูงอย่างต่อเนื่อง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ 0.4 จากกระแสความนิยมในการรับประทานเนื้อปลา ประกอบกับราคาปลามีการปรับตัวสูงขึ้น และการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.0 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.3 สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ 0.5 จากการที่ภาครัฐมีนโยบายลดการเผาทำให้เกษตรกรหันมาใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวมากขึ้น และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ 0.4 จากไม้ยูคาลิปตัสครบอายุการตัดฟัน ซึ่งถือเป็นรายได้เสริมให้แก่เกษตรกรในช่วงหลังฤดูทำนา ประกอบกับราคารับซื้อไม้ยูคาลิปตัสสูงขึ้น สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ -0.1 ถึง 0.9 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละ -2.3 ถึง -1.3 สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.6 ถึง 1.6 สาขาบริการทางการเกษตรคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ -0.3 ถึง 0.7 และสาขาป่าไม้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 0.9 ถึง 1.9 โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายและมาตรการอย่างต่อเนื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยใช้หลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้ปัจจัยการผลิตและเทคโนโลยีที่เหมาะสม การยกระดับคุณภาพ การสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ในการวางแผนการผลิต การแปรรูป การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต รวมไปถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิต และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส 2 ปี 2567 แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่ระดับ 69.7 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา สำหรับดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ที่ระดับ 64.7 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.4 จากราคารับซื้อณไร่นาของสินค้าเกษตรในภาพรวมมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรอยู่ที่ระดับ 45.1 เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.6 ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษารวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป